รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ คุณสมชายนะครับฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ของเราคุณสมชาย5386นะครับ คุณสมชายบอกว่ายังไม่เข้าใจระบบ Auto Redeem ที่อธิบายในรายการสงสัยวันก่อนคุยกับทางกองทุนบัวหลวงเรื่องของกองทุน B Income ซึ่งมีวิธีจ่ายคืนผลตอบแทนกลับมาด้วยระบบ Auto Redeem หรือระบบขายคืนอัตโนมัติน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับพี่สมชายบอกว่าขอให้ทางรายการช่วยอธิบายให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเบื้องต้นอย่างนี้ครับพี่สมชายครับในการที่จะจ่ายคืนผลตอบแทนจากกองทุนมายังผู้ลงทุนเนี่ยทำได้หลายวิธีถ้าเป็นวิธีจ่ายเงินปันผลเราก็จะต้องถูกหักภาษีนะที่จ่ายไป 10% แต่ถ้าเป็นการจ่ายคืนแบบระบบ Auto Redeem หรือการขายคืนอัตโนมัติเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับคือจำนวนหน่วยของเราจำนวนหน่วยของเราเนี่ยจะลดลงก็จริงแต่มูลค่าเงินของเราเนี่ยก็ยังคงใกล้เคียงของเดิมอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างผมไปซื้อกองทุนตราสารหนี้ระยะยาวไว้เขามีการจ่ายคืนผลตอบแทนแบบ Auto Redeem หรือการขายคืนอัตโนมัติเวลาเขาจ่ายผลตอบแทนเนี่ยเขาก็จะขายหน่วยลงทุนของผมหน่วยลงทุนของผมก็เลยลดลงแต่ว่าเงินลงทุนของผมมูลค่าของมันเนี่ยยังเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเล็กน้อยก็ตามในขณะเดียวกันเราก็ยังได้รับผลตอบแทนปีหนึ่ง3ครั้ง4ครั้งตามที่ได้ระบุไว้ในหนังสือชี้ชวนนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของระบบ Auto Redeem หรือการขายคืนอัตโนมัตินะครับข้อดีก็คือไม่ต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% นั่นเองนะครับเบื้องต้นประมาณนี้นะครับพี่สมชายครับคุณยุ้ยพี่ยุ้ยสุวรรณานะครับฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เช่นเดียวกันพี่ยุ้ยสุวรรณารบกวนลงทะเบียนด้วยนะครับพี่ยุ้ยบอกว่าอยากทราบว่าขายกองทุนเป็นหน่วยลงทุนกับขายเป็นจำนวนเงินอันไหนจะดีกว่ากันคำตอบคือแล้วแต่ สมมุติว่าเราต้องการใช้สตางค์สัก 45,000 ในขณะที่ราคาหน่วยมันอยู่ประมาณสักใกล้ๆ15 บาทแล้วก็อาจจะเลือกขายสักประมาณ 3,000 หน่วยก็ได้ 3,000 หน่วยก็ได้เราก็จะได้เงินประมาณสัก 45,000 นะครับต้องดูว่ากองนั้นเนี่ยมีค่าธรรมเนียมตอนขายหรือเปล่าอันนี้กรณีขายเป็นหน่วยแต่ถ้าเกิดว่าจะขายเป็นจำนวนเงินก็ได้เช่นเดียวกันก็ไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ไว้นะครับได้ทั้ง2อย่างแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยเวลาผมเลือกซึ่งยังไม่เคยขายเลยนะผมลงทุนในกองทุนนี่ผมยังไม่เคยขายเลยนะเคยแต่รับผลตอบแทนแบบ auto redeem แต่ถ้าผมจะขายเนี่ยผมจะเลือกขายเป็นจำนวนหน่วยมากกว่าเพราะว่ามันจะใกล้เคียงกับระบบ auto redeem นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าทางเลือกที่เหมาะสมคืออะไรแล้วแต่ครับขายเป็นจำนวนหน่วยก็ได้หรือจะขายระบุเป็นจำนวนเงินก็ได้ได้ทั้ง2แบบนะครับพี่ยุ้ยครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงของการประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคำถามถามว่ากองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือ B Income ของกองทุนบัวหลวงเริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ระหว่างข้อ 1 500 บาทกับข้อ 2 1,000 บาทคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ครับกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือ B Income ของกองทุนบัวหลวงที่กำลัง IPO อยู่ณขณะนี้เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่500 บาทเท่านั้นคำตอบข้อที่ 1 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับและนี่ก็คือ 8 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีและวันที่ 8 ครับคุณธรรมนูญเทิดพระเกียรติได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องรวมสุดยอดธรรมะสุดหาพระมหาสมปองรางวัลที่ 7 คุณอัศมาพรมีโรจน์วงศ์ได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องเที่ยวไต้หวันรางวัลที่ 5 รางวัลที่ 6 ได้แก่คุณอรรถวุฒิบรรทูลนิพิษและคุณพัชลัยวันกาลันเลิศได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องรวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ VI โดยคุณพิชัยจวลารางวัลที่ 4 ครับคุณกรกฎหมื่นนครได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องเจรจาต่อรองแบบ 3.0 ได้ผล 100% รางวัลที่ 3 ครับได้แก่คุณรัชนกชูแก้วได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องเล่นหุ้นกำไรไม่เสี่ยงด้วย DCA รางวัลที่ 2 คุณจีรพงษ์สมส่งกุลได้รับหนังสือจากติ๊งเบยอนเรื่องซื้อขายอสังหารวยดีดี by DD Property และรางวัลที่ 1 ครับเป็น gift voucher ที่พักบ้านโดมจูเนียร์2วัน 1 คืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านและกิจกรรมเครื่องเล่นรวมสวนน้ำณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมูลค่ารวม 4,000 บาทได้แก่ คุณสุรังสีกาญจนไพโรจน์คุณสุรังสีกาญจนไพโรจน์ได้รับรางวัลที่ 1 ไปนะครับขอแสดงความยินดีทั้ง 8 ท่านด้วยสามารถตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareu.com นะครับหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราก็ได้เชิญได้เลยท่านที่พลาดไม่เป็นไรนะครับลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับเดี๋ยวไปดูครับแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไร กลยุทธ์และหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ผมเชิญคุณอิสระอรดีดลเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณอิสระครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขออนุญาตเรียกคุณอั๋นเหมือนตามปกติได้ไหมครับ
โอ้ยินดีเลยครับเนี่ยกันเองดีฮะกันเองดี
<laughs> คุณอั๋นมองยังไงบ้างเอาวิวตลาดระยะสั้นๆหน่อยหลายคนบอกเริ่มเบื่อแล้วนะ
ฮะ เบื่อจริงๆมันน่าเบื่อมากคือถ้ามองระยะสั้นๆคงมีแรงกดดันอยู่พอสมควรนะครับ
ภาวะแบบนี้ <laughs> ครับ
ที่เรามองเนี่ยคือแนวต้านแนวคงอยู่กันที่ประมาณสัก 1,565 ถึง 1,570 แล้วก็แนวรับเนี่ยอาจจะไปเจอที่ 1,550 ประมาณนั้น
ครับ
นะครับถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้มันตลาดมันน่าเบื่ออย่างนี้มันก็หลายเรื่องอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้ามองจากปัจจัยเนี่ยถามว่าเมืองไทยมีตลาดไทยมีปัจจัยอะไรบวกใหม่ๆไหมช่วงนี้ก็ไม่มีเงียบตลาดเงียบ
อืม อืม ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่หงอยไปนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องหนึ่งว่าช่วงนี้ตลาดถูกเอฟเฟกต์จากเรื่องมี
อ่า
XD กันเยอะนะฮะพอแต่ละครั้งเวลามี XD เนี่ยหุ้นก็จะมีการปรับตัวลงพอมันหลายๆตัวเข้าเนี่ยมันก็ดึงตัวดัชนีอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความกังวลแหละว่า
อ่า ครับ
เราคงเห็นว่าอาทิตย์ก่อนนะราคาน้ำมันมีการปรับตัวลงมาลึกนะครับฉะนั้นแน่นอนหุ้นกลุ่มน้ำมันซึ่งไซส์ใหญ่อยู่ในตลาดเรามันก็
ใช่ ตัวหนัก
ดึงตลาดลงมานะครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมตลาดถึงเป็นแบบนี้นะครับมุมมองระยะสั้นจากทางไทยพาณิชย์เนี่ยกรอบน่าจะอยู่ประมาณสัก
ใช่ครับ
1,550 จุดเป็นกรอบแนวรับด้านล่างแล้วก็กรอบแนวต้านด้านบนนะครับก็
ครับผม
1,565 1,570 จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนั้นครับ
คิดว่าวันสองวันนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างจากนี้มากนักใช่ไหมครับคุณอั๋น
ครับมันไม่มีปัจจัยใหม่ฮะก็คงเทรดกันแบบนี้ rotate กันไปเรื่อยๆ
งั้นผมถามยาวมาหน่อยกันแล้วกันนะครับในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มองช่วงที่เหลือของเดือนพฤษภาคมเนี้ยตลาดแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงต่อครับคุณอั๋นครับ
ครับ ถ้าเดือนพฤษภาคมผมคิดว่าตลาดยังอาการเดิมนะฮะยังเป็น sideway เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยจะยังไม่ค่อยออกจนกว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนและก็ต้นเดือนหน้า
อาการเดิม อืม
เมืองไทยอาทิตย์หน้าอาจจะมีตัวเลข GDP ออกมาซึ่งคิดว่าถ้าไม่ได้หลุดจากที่
อืม
consensus มองไว้เยอะคือ 3% ต้นๆเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ค่อยกระทบตลาดเท่าไหร่
อืม
นะครับอย่างนี้ก็จะไปมองกันอีกทีนึงก็ประมาณปลายเดือนต้นเดือนหน้าเลยว่า
อืม
ปัจจัยอื่นๆข้างนอกบ้านเราเนี่ยมันเริ่มมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับก็น่าจะมีอะไรที่ทำให้มีข่าวให้เล่นเอาง่ายๆดีกว่า
ครับ อ่า ครับ
ตอนนี้มันไม่มีข่าวให้เล่นนะครับ
นะครับเรื่องฟันโฟตอนนี้กังวลไหมเพราะว่าถ้าอเมริกาดีเตรียมขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องตามที่คาดการไว้ในขณะที่ฝรั่งเศสก็ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วก็ทำให้ประเด็นที่จะสร้างความกังวลมันผ่อนคลายลงไป
ครับ
เงินเนี่ยน่าจะไม่มาทางนี้หรือว่าอาจจะไหลออกเพิ่มเติมจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณอั๋น
ครับ เรื่องนี้ผมว่าไม่ค่อยกลัวนะเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ใช่อันที่หนึ่งถ้ามีเงินออกในระยะข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเงินจาก
ไม่กลัวเหรอ ครับ
bond market
อืม
ซึ่งคือจะไม่กระทบหุ้นถูกไหมฮะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าเราไปดูไอ้โครงสร้างของตลาดหุ้นเราเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนที่ทำให้ตลาดเคลื่อนไหวจริงๆจังๆเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งนะครับ
อืม
แต่เป็นลงทุนสถาบันบ้านเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ฝรั่งเนี่ยเริ่มมีออกไปบ้างเล็กน้อยเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากแล้วจริงๆเงินที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอยู่แล้วตั้งแต่เขาขายออกไป
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นคนที่มี power จริงๆเนี่ย
อืม
คือลูกค้าสถาบันเรานี่เองนะครับฉะนั้น
อืมอืมอืม
สิ่งที่จะเป็นปัจจัยทำให้ตลาดขึ้นหรือลงก็คือความมั่นใจ
ครับ
ของลูกค้าสถาบันนะฮะและก็นักลงทุนรายย่อยไงว่ากล้าจะลงทุนหรือยังมีหุ้นให้เลือกซื้อหรือยังนั่นก็
อา ครับ
จะเป็นเรื่องของปัจจัยภายในเป็นหลักนะครับ
ครับดังนั้นมองว่าช่วงที่เหลือของเดือนพฤษภาคมตลาดจะ sideway ต่อหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าใช้ไปต่อไม่ไปไกลมากนะ
จะเป็น sideway down หรือ sideway up หรือว่าจะเป็น sideway เฉยๆครับ
ผมว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยเรื่องปัจจัยลบต่างๆความกังวลต่างๆน่าจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายไปแล้วก็ผมว่าตลาดก็ลงมามากพอสมควร
อา ครับ
ให้ผมแทงเนี่ยผมคิดว่าเป็น sideway up นะครับแต่คงไม่ได้ชันอะไรมาก
อืม sideway up เนี่ยกรอบด้านบนจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าอยู่ในช่วงมัน 1,570 ถึง 1,580 อะไรประมาณนี้
อ๋อเต็มที่ยังไงก็ไม่น่าจะเกิน 1,580 ไปได้ไกลอย่างนั้นใช่ไหม
ผมว่าไม่ แรงหน่วงมันเยอะแล้วปัจจัยให้มาเล่นไม่มีแต่ว่าภายในไตรมาสนี้เนี่ยผมยังคงอยู่เดิมนะฮะว่ายังลุ้นเจอที่
ครับ อา
1,600 จุดอยู่
มีโอกาสที่จะลุ้นระดับ 1,600 จุดในช่วงครึ่งแรกของปีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมยังมั่นใจอยู่นะ
ครับยังมั่นใจอยู่ไอ้โครงสร้างมันเหมือนมันไม่มีอะไรผิดปกติใช่
เอาละครับดังนั้นมาดูหน่อยนะครับกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ถ้าระยะสั้นๆตกลงใช้กลยุทธ์ไหนดีครับคุณอั๋นครับ
สองประเภทนะครับนักลงทุนที่ติดใกล้ชิดตลาดผมคิดว่าทำกำไรได้เก็งกำไรได้ตามหุ้นรายวันตามเทคนิคนะฮะเรื่อยๆไป
ครับ อืม
ส่วนนักลงทุนที่ไม่มีเวลามากนักเนี่ยผมคิดว่าถ้ากำไรขายทำกำไรไปบ้างบางส่วนนะครับรอตลาดเริ่มฟอร์มตัวแล้วค่อยเข้าไปลงทุนนะครับก็คงต้องใช้
อืม ครับ
strategy นี้ไปก่อนเพราะตลาดเองไม่ไปไหนแล้วก็หาหุ้นที่ valuation ไม่แพงเดี๋ยววันนี้มีมาฝากเหมือนกัน
ครับนะครับก่อนจะลงไปที่หุ้นเด่นประจำเดือนนี้นะคุณอั๋นนะหุ้นเด่นๆส่วนใหญ่เนี่ยต้องอาศัย story แบบไหนบ้างคุณอั๋น
story หลักนะครับก็คือดูว่ามัน consistent หรือเป็นไปตามทิศทางภาพใหญ่หรือเปล่า อย่างเช่น
อา
สิ่งที่เมืองไทยน่าสนใจตอนนี้คือส่งออกเริ่มฟื้นนี่นานะครับ
อืม
อิเล็กทรอนิกส์เริ่มฟื้นมาที่เคยเชียร์กันไป
ครับ อืม
การท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามา แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดที่เลือกซื้อได้ก็คือว่าแล้ว valuation มันแพงไปหรือยัง เพราะตอนนี้
อา
ถ้าไปดูกันเนี่ยหุ้นจริงๆพื้นฐานหลายตัวดี แต่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเป็นเพราะว่า
ครับ อืม
ไอ้ valuation มันตึงไปหน่อย ก็คนมันคิดว่าไปไม่ไหวแล้วก็ขายมาก่อนแล้วก็รอ
ครับ
valuation มันเริ่มน่าสนใจแล้วค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่
ครับ
มันก็เป็นประมาณนี้วนๆกันไป
ครับดังนั้นหุ้นเด่นประจำเดือนนี้ที่จะมีมาฝากกับเราอ่ะจะเน้นพื้นฐานเด่นพื้นฐานแน่นเป็นหลักใช่ไหมคุณอั๋น
ครับ หนึ่งคือปัจจัยเฉพาะตัว แล้วก็อันที่สองคือพื้นฐานแน่น อันที่สามคือ valuation โอเคสามเรื่อง
<laughs> valuation โอเคคือยังไม่แพงไปว่างั้นเถอะ
ยังไม่แพงเกินไป เมื่อเทียบกับกลุ่มอาจจะยังไม่แพงเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ
เมื่อเทียบกับเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ถูกต้องใช่เลย
เอาละครับหุ้นเด่นประจำเดือนพฤษภาคมที่คุณอั๋นอิสระอรดีดลเชษฐ์จะมีมาฝากเราวันนี้มีทั้งหมดกี่บริษัทครับคุณอั๋นครับ
มีห้าเหมือนเดิมครับ
อ๋อชอบเลข5นะ
ชอบเลขห้ามันหัวเราะฮ่าฮ่า
<laughs> นะจะ
จะได้ซื้อแล้วหัวเราะออกแล้ว
ลงทุนแล้วจะได้หัวเราะได้นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่หัวเราะทั้งน้ำตานะ
เอ้ยไปสิ
เอาละครับ
<laughs> แหมครับ
นะครับไปดู5หุ้นเด่นประจำเดือนพฤษภาคมในมุมมองจากคุณอิสระอรดีดลเชษฐ์บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับไปดูที่หุ้นเด่นตัวแรกกันก่อนเลยครับคุณอั๋นครับ
ครับ ตัวแรกเป็นกลุ่ม property นะครับ AP Thailand นะครับ
ครับ บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนนะครับ
ครับครับผม
ชื่นชอบ AP Thailand จำกัดมหาชนตรงไหนครับคุณอั๋น
จริงๆแล้วเนี่ย property เราห่างหายกันไปนาน แต่งวดนี้เนี่ย AP เข้ามาแล้วมีข่าวที่น่าสนใจคือว่าในระยะเดือนนี้แหละจะมีการเปิดโครงการใหม่2โครงการนะครับก็คือ Life ลาดพร้าวกับ Life One ที่วิทยุนะครับแล้วก็
ครับ
2โครงการนี้เนี่ยน่าจะได้รับการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับและเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่นะครับฉะนั้นผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะตอบสนองค่อนข้างจะดี แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าว่าท่านลงทุนท่านใดที่อยากได้ตัว dividend นะครับตัว yield ของ AP ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับประมาณ 3.8% นะครับ
ครับ อ๋อมีจุดเด่นด้านของเงินปันผลเฉลี่ยแล้วประมาณ 3.8% ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ๋อละครับและคอมเมนต์จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ซื้อถือหรือขายหุ้นของ
ครับ
AP Thailand ครับ
AP เรา recommend ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของ AP เท่าไหร่ครับ
ที่ 8.25 บาท ครับ
ราคาเหมาะสม 8.25 บาท 8.25 บาทนะครับแล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับคุณอั๋น
ครับ ประมาณช่วง 7.50 บาทนี้เข้าได้แล้วครับเพราะว่ามี XD เข้ามาหุ้นเริ่มย่อลงมานะครับก็น่าจะเริ่มเก็บได้
แน่ ทยอยเก็บ AP Thailand จำกัดมหาชนได้แถวแถวระดับราคา 7.50 บาทนะครับ 7.50 บาท
ครับ
ทยอยเก็บได้สำหรับ AP Thailand โดยมีราคาเป้าหมายที่เหมาะสมอยู่ที่ 8.25 บาทนี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกนะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2กันต่อครับ
ครับ ครับ หุ้นเด่นตัวที่2เป็นบริษัทโรงงานไฟฟ้านะครับ BCPG นะครับ
ครับ บริษัท BCPG จำกัดมหาชน บริษัทในเครือของบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
จุดเด่นของ BCPG อยู่ตรงไหนครับคุณอัน
ช่วงที่ผ่านมามีเรื่องของการ delay นิดหน่อยนะครับในเรื่องโครงการต่างๆก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยถูกกระทบไปแต่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดบริษัทได้เข้าไปซื้อหุ้นนะของบริษัท Star Energy Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในอินโดนะครับแล้วก็ทำโรงไฟฟ้าความร้อนใต้ดินนะครับ
ครับ อ่า อืมอืม
ก็อันนี้เนี่ยน่าจะจบดีลกันภายในไตรมาส 2นี่แหละนะครับแล้วก็ข้อดีคือจบปุ๊บเนี่ยก็รับรู้รายได้เลยนะครับฉะนั้น
ครับ อืมอืม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้งบในระยะข้างหน้าเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นมาหลังจากที่ดีลอะไรมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ราคาหุ้นเองมีการถอยลงมาในช่วงที่ผ่านมาฉะนั้น
อืม
ก็น่าสนใจนะครับแล้ว dividend เองก็สวยด้วย
ครับ
5.3%
โอ้โห dividend นะครับประมาณ
ครับ
5.3% เลยนะ โอ้โห
ครับผม
นะครับ เอาละครับ recommend จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ซื้อถือหรือขายหุ้นของ BCPG ครับ
แนะนำซื้อนะครับ
recommend ซื้อ BCPG จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
15 บาทครับ
ราคาเป้าหมาย BCPG อยู่ที่ 15 บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับคุณอัน
ประมาณในช่วง 13 บาท 50 สตางค์ช่วงนี้ก็ค่อยๆเริ่มสะสมได้นะครับ
ย่อลงมาแถวๆ 13 บาท 50 สตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับ BCPG จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ ผ่านไปแล้ว 2 หุ้นเด่นไปดูหุ้นเด่นตัวที่ 3 ครับคุณอันครับ
ครับผมอันนี้เป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับมันเป็นลูกรักเหมือนเดิมนะครับเอราวัณนะครับ ERW The Erawan Group
อ๋อ ครั้งที่แล้วก็แนะนำครั้งนี้ก็ยังยืนยันนะครับ
ครับยืนยันครับครับ
ERW The Erawan Group จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไฮไลท์ของ The Erawan Group จำกัดมหาชนอยู่ตรงไหนครับคุณอัน
ไฮไลท์จริงๆก็คือเรื่องความสามารถในการปรับตัวราคาค่าพักนะฮะโดยเฉลี่ยที่สามารถปรับขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยละ
ครับ อืม
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวยุโรปก็ดีบางส่วนก็มีรัสเซียอาจจะไม่กลุ่มลูกค้าโดยตรงแต่ว่าก็เป็นภาพสะท้อนที่ว่ากลุ่มการท่องเที่ยวเราเริ่มกลับมาตื่นตัวอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ
occupancy rate ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็น
อืม
pure play hotel เลยนะครับสำหรับเอราวัณกรุ๊ป
ครับ recommend จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ซื้อถือหรือขายหุ้นของ The Erawan Group จำกัดมหาชนครับ
แนะนำซื้อครับ
recommend ซื้อ ERW นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
6 บาท 50 สตางค์ครับ
6บาท50 สตางค์นะครับ แล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับคุณอัน
อยู่ในช่วง 4 บาท 60 สตางค์นะฮะบวกลบซื้อได้ครับผม
4บาท60 สตางค์ทยอยเก็บได้เลยสำหรับ
ครับ
The Erawan Group จำกัดมหาชน โดยมีราคาเป้าหมายอยู่ที่6บาท50 สตางค์นะครับ
ครับ
เอาละครับด่วนจีเลยขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่ 4 กันเลยครับคุณอัน
ครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะกลุ่มโรงแรมนะครับคือ Mint นะฮะ
ครับ
Minor International แต่อันนี้จะมีอาหารด้วยนะครับ
Minor International จำกัดมหาชนหรือมินนะครับ ไฮไลท์ของ
ครับ
Minor อยู่ตรงไหนล่ะครับคุณอัน
คล้ายกันฮะส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ถ้าเข้าพักของเขาเนี่ยถ้าเทียบเป็นไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ 19% นะครับ
ครับ
ของไมเนอร์เนี่ยก็มีเรื่องของ turnaround เรื่องของธุรกิจอาหารด้วยนะครับว่า
อืม
กลุ่ม food ของเขาเองเนี่ยน่าจะมีการเติบโตได้ประมาณ 1% นะครับจากที่ไตรมาสก่อนหน้าติดลบนะครับ
ครับ มิ้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณอันได้เคยแนะนำไว้ครั้งที่แล้วด้วย มาครั้งนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
หุ้นลูกรักเนี่ยนะมิ้นนะ
ลูกหลักฮะใช่ครับ
<laughs> Recommend จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ซื้อถือหรือขายหุ้นของ Minor International จำกัดมหาชนครับ
ครับผมแนะนำซื้อครับ
Recommend ซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
42 บาทครับ
42 บาทนะครับ 42 บาท
ครับ
แล้วทยอยเก็บมิ้นได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ประมาณ36 บาทครับ
เก็บได้แถวๆ36 บาทสำหรับ Minor International จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับผม
เอาละครับ ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายกันเลยครับ
ครับผมสุดท้ายโดดไปที่กลุ่มยานยนต์เราเอาตัว SAT มาฝากครับวันนี้
สมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือว่า SAT นะครับ ชื่นชอบ
ครับ
SAT ตรงไหนครับ
เราเริ่มเห็นโครงสร้างของธุรกิจยานยนต์เริ่มมีการฟื้นตัว
ครับ
นะครับอาจจะยังไม่ดีเท่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วแต่เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับสมบูรณ์เนี่ยเราเห็นว่าเขาเป็นผู้ผลิตหลักให้กับกลุ่มโตโยต้าฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าโตโยต้าเองเนี่ยก็จะมาลงทุนเพิ่มเติม
อืม อืม
นะครับในประเทศไทยเราเองเป็น 20,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับฉะนั้นอันนี้นอกจากในการสร้างความมั่นใจในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ธุรกิจในอนาคตเนี่ยสมบูรณ์เองก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการที่มาตั้งโรงงานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จริงๆแล้วหุ้นของ
อืม
SAT เองเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบเรื่อง valuation เองเนี่ยเทียบในกลุ่มถือไม่แพงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
PE อยู่ที่ประมาณ 8.4 เท่านะครับ forward PE เทียบกับกลุ่มเนี่ยโดยเฉลี่ยที่
ครับ
10.4 ซึ่งเนี่ยจึงถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มยานยนต์ด้วยกัน
อืม ครับ ครับ Recommend จากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ซื้อถือหรือขายหุ้นของสมบูรณ์ครับ
แนะนำซื้อครับ
แนะนำซื้อ SAT นะครับ ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 22 บาทครับ
22 บาท 22 บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสม แล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับ ประมาณ 15.70 ครับ
15 บาท
15 บาท 70 สตางค์
70 สตางค์ 15 บาท
ครับ
70 สตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับ SAT นะครับ และนี่ก็คือ
ครับ
5 หุ้นเด่นประจำเดือนนี้ จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ประกอบด้วย AP Thailand จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 8 บาท 25 สตางค์ BCPG จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 15 บาท The Erawan Group จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 6 บาท 50 สตางค์ บริษัท Minor International จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 42 บาท และปิดท้ายที่สมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 22 บาทนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณอั๋นครับ
ครับช่วงนี้ตลาดดู ซึมๆนะฮะอย่าเพิ่งวู่วามนะครับด้วยความหวังดีนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงต้องทำการบ้านเยอะนะครับแล้วก็พอ
ครับ
sentiment ตลาดเริ่ม turn เป็น risk on เมื่อไหร่เนี่ยเริ่มมีสัญญาณแล้วค่อยเข้าไปเริ่มลงทุนนะครับแต่ท่านไหนที่ยังพอร์ตว่างๆอยู่เวลาเยอะๆก็อาจจะสามารถเล่นเทรดได้สั้นๆนะครับแต่ว่าต้องตามตลาดตอนช่วงนี้ตลาดมีความผันผวนสูงนะครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณอั๋นครับ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอิสระอรดีดลเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับมาคุยมาให้กลยุทธ์มาให้แนวโน้มและฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน